ช่องทางการสั่งซื้อของทางร้านก็ตามช่องทางนี้เลยครับบนหน้าจอ
สวัสดีครับผมวิร้านพูนสุขการเกษตรนะวันนี้นะครับผมมีเครื่องตัดหญ้านะครับผมงานดีตัวหนึ่งเลยนะครับผมมานำเสนอนะเป็นเครื่องตัดหญ้า4จังหวะนะครับผมของยี่ห้อ Black Bull นะหรือว่ากระทิงดำนะจะเป็น body สีดำนะครับผมตัวนี้เนาะรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะก็จะมาพร้อมก้านสีนาคนะครับผมตัวนี้เนาะ ซึ่งก้านสีนาคเนี่ยจะมีความหนามากกว่าก้านรุ่นเดิมที่มันเป็นสี มีเนียมนะครับผมมันจะหนาขึ้นนะครับผมแล้วก็เขาเปลี่ยนประกับนะครับผมตัวนี้เป็นชุดแบบ Honda นะซึ่งมันจะมีความแข็งแรงทนทานนะสำคัญก็คืออายุการใช้งานมันจะยาวนานมากกว่ารุ่นเดิมเนาะ เข้ามาดูนี่แล้วก็จะได้ประกับตรงนี้นะครับผมจะเป็นประกับที่ขนาดใหญ่นะ ตรงนี้เนาะมันจะมีความแข็งแรงทนทานมากกว่าเดิมเนาะ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นหัวเกียร์นะหัวเกียร์นะครับผม เป็นทรงมากิต้านะมันจะมีความแข็งแรงนะมันจะเป็นตัวใหญ่กว่ารุ่นทั่วไปนะครับผมอย่างเช่นรุ่นที่เป็น UFO นะตัวนี้ลูกปืนเฟืองจะใหญ่กว่ารุ่นราคาถูกเนาะตัวนี้ใบตัดหญ้าจะเป็นแบบ12 นิ้วนะครับผมอันนี้ของแท้เนาะ Black Bull นะครับผมตัวนี้จะเป็นเหล็ก SK5 อย่างดีเนาะ หนาขนาดหนา2มิลนะครับผมตัวนี้เนาะซื้อทางร้านพูนสุขการเกษตรของเราเนาะจะมีสติกเกอร์รับประกันติดไปนะติดปัญหาตรงไหนลูกค้าโทรหาผมได้เลยเนาะมีที่เครื่องแล้วก็มีที่ก้านนะครับผมตรงนี้เนาะ โอเคในส่วนของเครื่องยนต์นะครับผมเครื่องยนต์ ดูตรงนี้ของแท้สติกเกอร์จะเป็นสีทองอยู่แล้วนะครับผม ดูภายนอกเนี่ยเราอาจจะดูไม่ออกนะว่ามันเป็นตัว ก้านเป็นหรือก้านตายนะผมบอกไว้เลยว่า จุดสังเกตที่แตกต่างจากรุ่นก้าน ตายนะก็คือฝาถังน้ำมันเนาะ แต่เราดูภายนอกเนี่ยมีแค่นี้เลยนะแต่พอสตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ยเสียงเครื่องเนี่ยจะต่างกันเพราะว่าตัวนี้นะครับผมเสียงเครื่องจะแน่นแล้วก็นุ่ม มากกว่ารุ่น ตัวก้านตายนะเพราะว่า วัสดุมันแตกต่างกันนะครับผมโอเคในส่วนของแถมก็จะประมาณนี้ มีถุงนะครับผมกระทิงดำเนาะ สายสะพายเป็นบาเดี่ยวแล้วก็เป็นชุดประกอบกลวยตวงกลวยเติมน้ำมันเครื่องนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะ3รอบเลยนะ เนี่ยเสียงเครื่องเนี่ยนุ่มมากๆนะครับผมตัวนี้ผมบอกเลยว่า ไม่น้อยหน้า Honda นะครับผมเดี๋ยวสตาร์ทอีกรอบนึง เสียงนุ่มนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเร่งเครื่องให้ดูเลย โอเค อันนี้นะครับผมหัวเกียร์นะครับผมที่มันเป็นหัวเกียร์เฟืองใหญ่นะครับผมแล้วก็จุดล็อกเนี่ย2จุดเนี่ยมันจะทำให้มัน smooth นะครับผมเวลาเราเร่งเครื่องนี่ จะไม่สั่นเนาะเครื่องจะไม่สั่นแล้วก็เขาให้ bush มาหลายตัวเนาะมันจะนิ่งมากๆนะเวลาเราไปชนตอชนอะไรเนี่ย มันจะดีแข็งแรงเนาะมันหนึ่งเลยตรงนี้ยึด2ด้านเนาะลูกปืนใหญ่เฟืองใหญ่นะตัวนี้อันนี้คมมากๆนะครับผมต้องระวังเนาะ โอเคสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะ เครื่องตัดหญ้ากระทิงดำนะครับผม Black Bull นะครับผมตัวนี้เป็นตัวก้านเป็นนะก้านสีนาคหมุนได้นะ ตัวนี้เนาะ ก็มันจะเหมาะสำหรับเวลาเราเปลี่ยนใบเนาะนี่มันจะหมุนได้เนาะนี่ หมุนปุ๊บอันนี้ผมขันไว้ค่อนข้างแน่นนะนี่นะ แล้วก็เวลาลูกค้าไปตัดในพื้นที่ลาดเอียงนะอย่างเช่นเชิงเขาเนี่ยตัวนี้จะตอบโจทย์เพราะว่าเครื่องมันจะตั้งฉากตลอดเนาะโอเคสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามที่ร้านพูนสุขการเกษตรของเรานะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางโทรหรือว่า Line นะ add ไลน์ผ่านหมายเลขโทรศัพท์นะ 0611188384 นะ หรือว่าทางช่องทาง Facebook นะครับผม Facebook Fanpage พูนสุขการเกษตรนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยเนาะเรามีราคาจัดโปรพิเศษนะให้กับลูกค้าในช่วง ฤดูนี้นะครับผมก็โอเคสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถสอบถามได้ครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ วิธีการสั่งซื้อแล้วก็รายละเอียดสินค้าไว้ด้านล่างนะขอบคุณลูกค้ามากๆครับ สวัสดีครับ